ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญขยาวงการเซรั่มกับออร่าบลูดับเบิลวิตามินซีเซรั่มพลัสไฮยาครั้งแรกในไทยกับการบรรจุวิตามินซี2ชนิดไว้ในแคปซูลอนิากขนาดเล็กเพื่อเสริมการทำงานของวิตามินซีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนวัตกรรมเนื้อเซรั่มแบบลิควิดอินเวอร์อิโมชั่นเนื้อสัมผัสเรียบเนียนไม่หนักผิวครั้งแรกกับสารสกัดไฮยาเซเว่นมอบความชุ่มชื้นกับผิวทันทีเมื่อใช้ผสานกับครอสลิ่งไฮยาลูรอนิกแอซิด โครงสร้างตะไคร้อุ้มน้ำให้ผิวสมัมผัสที่เรียบเนียนเสริมด้วยที่สุดแห่งสารสกัดเกรปวานเอ็กซ์ตรัให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นไบรท์เทนิลให้ผิวขาวกระจ่างใสและอะโลเวร์วอเตอร์มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวและดูอ่อนเยาว์เหมาะกับทุกสภาพผิวครั้งรากในไทยให้คุณได้สมัมผัสประสบการณ์ผิวสวยอย่างที่ไม่เคยสมัมผัสมาก่อนออร่าบลูดเลฟไฟมินซีเซรัมพลัสไฮยา เพราะผิวสวยไม่ใช่แค่กระจ่างใส